ทุกคนได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูแนะนำนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวขาหมูนั่นเองและจะบอกว่า ไฮไลท์คืออะไรรู้ไหมคะโอ้โห นี่ ดูสิ นี่คือคอลลาเจนชั้นดีเลยนะใครอยากจะเติมคอลลาเจนมาเลยค่ะนะคะมีทั้งเนื้อมีทั้งหนังนะคะสำหรับขาหมูแล้วคือชิ้นใหญ่แบบนี้ ชิ้นใหญ่ชิ้นหนาแบบนี้เลยนะ โหขออนุญาตชิมน้ำซุปก่อนได้ไหมคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะพี่เขาบอกว่าน้ำซุปของเขานะคะใช้ผงปรุงรสจากทางทิพรสด้วยค่ะ อืม อร่อยกลมกล่อมมากนะคะและจะบอกว่าอ่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะคะมีด้วยกันทั้งหมดสองน้ำนะคะมีน้ำใสแล้วก็น้ำข้นด้วยนะจ๊ะก็สามารถเลือกทานได้เลยนะคะน้ำซุปหอมอร่อยกลมกล่อมไม่น่าล่ะใช้ผลิตภัณฑ์จากทิพรสนะคะหนูได้กินตั้งแต่ยังมาไม่ถึงร้านเลยนะบอกเลยนะคะอ่ะทุกๆคนค่ะแต่ว่าขออนุญาตเติมความอร่อยนะคะด้วยนี่เลยค่ะน้ำปลาทิพรสนะคะ ตัวนี้นะคะเพียงแค่เหยาะลงไปนิดหน่อยนะคะก็สามารถอร่อยแบบครบรสกันแล้วจ้ะแล้วก็หญิงจะเป็นคนชอบทานเปรี้ยวเนาะนะคะเราก็จะต้องเติมนี้เลยค่ะน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากทางทิพรสนะคะตัวนี้สกัดจากธรรมชาติค่ะสะอาดปลอดภัยมั่นใจได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจะบอกว่าร้านค้ายิ่งใช้ยิ่งดีเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเวลาที่เขาเอาไว้ผสมกับพริกนะคะมันจะเป็นพริกน้ำส้มเนาะพริกก็จะเขียวสดใหม่สะอาดอยู่เสมอนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะจ๊ะ ชิมเลยชิมเลยอ่ะ หืม อร่อยมากแล้วคือ เป็นรสชาติที่หนูต้องการเลยนะคะทุกคนค่ะขอตัวไปทานก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า ทุกคนเราก็ทานกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวขาหมูนั่นเองค่ะนะคะจะบอกว่าอร่อยมากและเนื้อขาหมูนะแบบจุยซี่ใครอยากจะเติมคอลลาเจนก็สามารถมาเติมกันที่นี่ได้เลยนะคะการันตีความอร่อยจากทีมงานทิพรสนั่นเองค่ะนะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะจะบอกว่าที่นี่ใช้เครื่องปรุงนะคะใช้เป็นผงปรุงรสจากทางทิพรสของเรานะคะผสมผสานในน้ำซุปไม่น่าละกลิ่นนี่หอมคุ้งไปทั่วเลยนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ฝากกันไว้ด้วยค่ะในส่วนของผลิตภัณฑ์จากทางทิพรสของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาทิพรสค่ะน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ สกัดจากธรรมชาติสะอาดปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยรวมไปถึงกับผงปรุงรสจากทางทิพรสนะคะซึ่ง สามารถเอาไว้ทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้มเป็นผัดนะคะ หรือจะเป็นหมักและทอดก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ฝากกันทุกผลิตภัณฑ์กันเลยนะคะ แล้วก็โอกาสหน้าพวกเราทีมงานทิพรสนะคะ จะไปปักหมุดความอร่อยกันที่ไหนในจังหวัดอุดรธานี เจอเจอกันในคลิปต่อไปได้เลยค่ะ บ๊ายบาย
ทิพรส